ฮัลโหล พ่อใหญ่มาก พ่อใหญ่มาก เจ้าบ่ได้จ่ายค่าไฟติ เขามายกหม้อไฟเจ้าไปแล้วแม่นบ่นี่เป็นหยังข่อยคือเล่นแอปสีฟ้าบ่ได้นี่ เจ้าบ่ได้จ่ายค่าไฟติ ตอนนี้ข่อยเข้าแอปสีฟ้าเจ้าบ่ได้เนี่ย เป็นหยังเจ้าบ่จ่ายค่าไฟ เจ้าบ่ได้จ่ายค่าไฟแม่นบ่พ่อใหญ่มาก ตอนนี้ข่อยเข้าแอปสีฟ้าเจ้าบ่ได้เนี่ย เจ้าบ่ได้จ่ายค่าไฟแม่นบ่ โพดแล้วจะมาสั่งหยังดู ค่าแต่ไปเมืองมาลำแม่นบ่นี่ ค่าน้ำแต่หน้าห้านระเบียบแม่นบ่ค่าน้ำแต่หน้าห้านปฐมแม่นบ่ค่าน้ำแต่หน้าห้านรัตนถินแม่นบ่ ค่าน้ำแต่หน้าห้านบอยใจเกินร้อยแม่นบ่ ค่าน้ำแต่หน้าห้านน้ำวิหกแม่นบ่ ค่าน้ำเมืองมาลำแต่เสียงอีสานแม่นบ่ อืม เป็นหยังจะมาจ่ายค่าไฟ ค่าเมืองแต่มาลำพ่อใหญ่มากก็ได้โว้ยโมโหไปหาจ่ายค่าไฟเด้อ สมพื้นบ่เขามายกหม้อไปน่ะเห็นบ่ ข่อยเลยเขาแอปสีฟ้าจะบ่ได้จอย ไปหาจ่ายมาแล้วเด้อ จะสั่งเนาะ